เอาน้ำแข็งใช่ไหม เอาน้ำแข็งใช่ไหมครับ ครับก่อน ครับ หนูจะกินน้ำแข็งครับ
มานอน มานอน
ธันวาแฟมิลี่
สวัสดีครับ โอ้ น่าสงสารจังเลย หนูร้องทำไมลูก อยากกินน้ำเหรอลูกอะ หนูจะเอาอะไร เอาน้ำแข็งใช่ไหม เอาน้ำแข็งใช่ไหมครับ ครับก่อน ครับ หนูจะกินน้ำแข็งครับ โอเค เดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวแม่ทำให้ เอาน้ำแข็งเนาะ ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นทำไงลูก ใจเย็นๆ โอเคครับ นี่ ได้แล้วน้ำแข็งใส่จานใช่ไหม เออ ให้กินนิดเดียวนะ ไม่กินเยอะนะน้ำแข็งอะ เข้าใจเปล่า เข้าใจไหมครับ ยิ้มหวานก่อน เร็ว ยิ้ม <laughs> เก่งจัง
ธันวา ธันวาครับ หนูไปทำอะไรตรงนั้น ออกมา <laughs> จะ 5 ทุ่มแล้วมานอน เร็ว มานอน มานอน <laughs> อะไร ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรข้างในลูก ฮะ เอาอะไรเข้าไปในข้างในนั้น ฮะ ตุ๊กตาเหรอ ไม่มี แม่ไม่เห็นมีเลยในผ้าน่ะ เอาอะไรเข้าไป ไหนขอดูหน่อยสิ เอาอะไรเข้าไปในผ้า เอาออกมาให้แม่ดูก่อน ไหนถืออะไรน่ะ โอ้ หนังสือ เอาหนังสือไปอ่านในนั้นเหรอ <laughs> เฮ้ย นึกว่าหายไปไหน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องธันวาด้วยนะครับ